สบายดีเป็นอย่างพี่น้องทางฝั่งลาวและก็ฝั่งไทยสุผู้สุคน เมิดสุหมองสุบอนเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็พบพ้อกับช่างโลดคือเก่าครับ พิกัดก็อยู่ที่โคกหนองนาบ่าวนิพนธ์คำตะกร้าคือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเด้อ เอา มื้อนี้ช่างโลดสิมีหยังมานำเสนอแน่เชิญติดตามรับชมครับ <laughs>
อ่าเฮ็ดทางยางให้เมียเลย
โอ้ บ่าวนิพนธ์ ดี ไอ วาย ครับ
ของเหลือ ใช้ประโยชน์
<laughs> โอ้ อันนี้รู้สึกว่าเหลือจากบันไดเนาะ
แม่นครับแม่น
อืม
น่ายี่ห้าเลย ยี่ห้า
อืม
ยี่ห้า
โอ้
หนาพอๆกันเนาะห้าง
แมน
ตามจริงให้ย่างไปทั้งพุ่นละ
อืม
แต่ว่าสัญชาตญาณคน มนุษย์ มนุษย์มัน ธรรมดา
<laughs>
แล้วย่างมันอ่อมมันวะ
เออ
ย่างตรงจิตเลย
<laughs>
ก็เลยไหนๆก็ไหนๆก็ไอ้เฮ็ด
อืม หรือเอาทางตรงเลยเนาะ
เก็บกล้องเฮาก็สร้างบ่
ทางตรงเลย
อืม อืม
โอ้ตรงบ่งามเนาะ
แมน
อันนี้ก็ปล่อยหญ้ามันขึ้นเลยป่ะเนี่ย
อืม
ตามจริงมันตรงไหน เอาปรับกันเนาะ
แมน อืม
ตั้งใจว่างบ่ได้เลยมันบ่งาม
<laughs> อย่าไปอย่ามากกับแจบดอก เนาะ
แม่น
โอ้
เอาจังเอา เอาหัวตัดอีก
ตัดอีกที
ตัดหมด ตัดตัดอีกสั่นหมดวะ โอ้พี่ก้าวสั่น
<laughs> พอดี
เอามา
อืม
เอา จังไดก็บ่เหยียบหญ้าบัดนี้
อืม
มันย่านเหยียบขี้ตมอ่ะ คนมันก็ต้องเหยียบเรื่องนี้แม่นบ่
<laughs>
ตัดหญ้ามันต้องเหยียบเรื่องนี้ล่ะ
อืม เอาเบลๆเอียงๆไปจังซี่แหล้วเนาะ
โอ้ยอย่าไปเฮ็ดตั้งใจเลย
อืม
คือสาบปูนนะ
<laughs>
อันนี้ มันแรงแล้วเอาไปทิ้งซะเลย
ชีวิตที่อบตแล้ว
วนเข้ามาขยะคือเก้าได้เลย
ทีมให้อบตทีมให้นายกแหละ ผมว่านายกบ่ได้เลือกมั้ง เลือกใครอยู่พอสิพอได้เว้าให้อยู่เนาะ
ไม่ได้เลือกติ
บ่ได้เลือกขยะบ่เก็บกะเว้าให้ตัว
<laughs>
เอ๊ะ
อืม
เห็นปะ
อืม
แล้วหยางขึ้นของมันเองมัน
อืม
ฟังตัวนี้
โอ้คักบาดนี่
ตัวนี้ยังที่คอนกรีตครับ
อืมทางนี้เนาะ
โอ้อันนี้เหลือเลย แต่ว่ากะถ้ามันว่างแผ่นหนังสือหนาสามสิบนะ ให้คักละ
อืม แม่นบ่
แต่ว่ามันมีอยู่แผ่นเดียวเนาะ
อื
ไม่ได้ซื้ออีกหาแผ่นแผ่นละหา
ม โอ้
แผ่นละหาร้อยกว่านะ
ปาโท
เยี่ยมงานซื้อบ่
ห้าห้ายี่สิบห้า
แต่ว่าเทคอนกรีตกับก็สิเบิดหลายกว่าเลยเนาะ
แม่น
แม่นบ่เทคอนกรีตเบิดหลายกว่าแม่นบ่โอ้ยันเดี๋ยวเอาอันนี้แหละสั่ง
อืมแม่น <laughs>
ใส่นี่แล้วก็ปลูกหญ้าให้หญ้ามันเกิดเลยนะ
เออ
พอหญ้ามันเกิดมันก็สิแน่นเองมันแล้ว
แม่นเนาะ
มัน balance กันบ่เนี่ย มันให้เป็นศิลปะเด้อ
<laughs>
พยายามให้เป็นศิลปะเอา
อันนี้เด้สันเหลือ
เหลือไป
เยี่ยมงานนะทดลอง
ฮะ
ทดลอง
มอง มองนี่สิเก้า
โอ้ยเมียทดลองครับเมียทดลองครับ
เออมองนี่เก้ายาวโพด
เนาะ ยาวพอบ่
แม่น
แต่ว่าพ่อกัน
ใส่แผ่นหนึ่งเนาะ
อันนี้มันหนายี่สิบอ่ะเนี่ย
บ่
อันควรอะไรขึ้นกระสามอันนั้น
โอ้ หน้ายี่สิบติ
ไม่
แม่เปิดมาเก็บเงินท่วงที่งานซื้อ
เฮ้ย เฮ้ย ให้ไปกินนะ
ที่แม่น้ำไม่รู้
กินกันตัวเอา เอาละ
อืม
มือยังเนี่ย ไม่ไหวกินเขาเนาะเขาจังเนี่ย มันสั่นหมดว่ะ โอ้ยสั่นนี่ดีเลย เป็นไงพี่
เอองาม
ไม่ดีป่ะ
โอ้ตัดเอา
ไม่แม่นไหนเก้าไหมมันสั่นหมด
ตัดเอาแผ่นนี่นี่พ่น
ซ้ำฮอต
เอาแผ่นนี้หรือแผ่นนี้
แผ่นนี่ยาวกว่า
ฮะ อันไหนยาวกันนะโน้
แผ่นนี้
ฮะ อันไหนยาวกันเนี่ย
<laughs>
ฮะ อันนี้อันว่า นะ
เก้าสิบ
แปดสิบสี่นะ
อ่า
เก้าสิบสี่น้อง เจ็ดสิบเจ็ดสิบ
<laughs>
นี่เนาะ อ่าปิดดังไปเด้อพี่น้องเด้อคุณเด้อ โอ้หลงเดือยไหม ไม่ใช่แต่เห็นเกียร์ไปจ้ะพี่นะ เห็นเกียร์สั่งโลด เสียวเว้ย เปิดมองเปิดมองปิ๊บอยู่ไกลมือหมดเนาะ
เสียวมือ
นี่วะ
งาน
ใช่นี่เนาะ
งาน การบาดนี้ ยางมึงดูน้อง ยางลองเบิ่งดู
อันนี้อันนั้นคือ
ถนัดบ่
ยังไม่ใช่ ตัวในบนตัวในที่สุด
การนี่บ่
มันมันยังเหลืองอยู่เนาะ
อืม เดี๋ยวกระแจบ
ฝนตกลงมาเธอเดียว
อืม
ก็ย่างมาเลยจ้ะ
สนิทเลยล่ะเนาะ
อ่ะ งานได้บัดนี้ไปคั่วปลาให้ นี่ตอนถ่ายยางมาเลยเนาะ
สบายดี
สบายดี
โอ้ มื้อนี้บ่าวจอนนี่เนาะแก่เสือเลยฮ้อนแห้งเนาะ
ฮ้อน
โอ้ตัดหญ้าหากันแล้วได้นี่เนาะ
แม่นตัดหญ้ากันแล้ว
อืม น้ำมันผัดหมดก่อนเนาะ
ยังบ่แล้ว
ยังบ่แล้วซ้ำ น้ำมันหมดก่อนครับพี่น้องเอ้ยบ่าวจอนนี่ หน่วยการดีขนาดเด้อนี่ จอนนี่มือปราบหญ้าเด้อครับพี่น้องเด้อ
โอ้ยมาเนาะ เก่งใจไล่เลย
<laughs> มือปราบหญ้าแห่งโคกหนองนาครับ <laughs> โอ้น่าช่างโหน่งสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
โอ้ ห่วย ตอนนี้คนเป็นอย่างน้อนี่เนาะ
โอ้ ใส่ปลาครับ
ก้อยปลา
ซอยซาซิมิเลย
โอ้
ปลานิ่นปลานิ่น
โอ้
เรดแจวซีฟู้ด
เอ็ดอาหารญี่ปุ่นตัวสั่นนี่
วาซาบิจำเลย
ปลาโถ
กินดิบเลยเด้
ห่วย แม่นบ่
แน่นแล้วเลยเอาแก้มเราเนาะ
อืม เออ
เอาเลยคุณละตอนเนาะครับตอนนี้ เอาแก้มเราเลย อ่า ถือไป โอ้ยอย่ามา
เอ๊ะ
เดี๋ยวเห็ดเจียวกันเจียวเท่านั้นแล้วเจียวเท่านั้นแล้ว ใจเย็น
ว่าแม่นสิใส่อีหลี
เจียวเท่านั้นแล้วใจเย็น
โอ
ซ้อมเลยเนาะ
เนาะ
อ่า
อืม โอ้เอ็ดตอนยาวๆจังซี่เนาะ
อ่าเดี๋ยวสิ เอาวาซาบิมาบัดนี้สำหรับพบ
อืม
กินบ่ได้
โอ้ พบกันเป็นประจำครับ
ลวกจิ้มลวกจิ้มบัดนี้
มื้อนี้
ปลาจุ่ม
บ่าวนิพนธ์ลงมือเองครับพี่น้อง
คั่วแล้วก็เฮ็ดเองนะบัดนี้
อืม โอ้เป็นซั่นเนาะ
สะดวกสบายเลยเด้ คั่วไก่นะ
<laughs> อืม
คั่วไก่ก็ใส่เมียนะ
เออพวกไก่เอ็ดเอา
คั่วไก่ก็เฮ็ดเอาเฮ็ดให้เมียกินได้บัดนี้
โอ
เมียเฮ็ดให้กินมาหลายปีนะ
้ <laughs> เออได้การครับพี่น้องพี่น้องโอ้ปลานี่ก็เป็น ปลาอันนี้เนาะ ปลาซีพีนี่เนาะ
ปลา ปลาโคกหนองนาครับ
ปลาโคกหนองนาเนาะโอ
แม่นแม่น้
อืมโอ้
คิดเอามาได้ขึ้นเมื่อวางหันตอนเลิกงานหั่น
อืมโอ้ โอ้อันที่เห็นหายไปแวบๆเดียวนั่น
แม่นแม่น
โอ้ได้ปลามาตัวบักใหญ่เลยครับพี่น้องพุ่นอ่ะ
จับเอาผักบุ้งเนี่ยละ
ปลาโถ
จับเอาผักบุ้งกอเบ็ดโยนลงไปไปเลย
ผัก ผักบุ้งก็มี โอ้ตัวใหญ่เติบตัวนี่
เอาผักบุ้งกอแล้วก็โยนลงไป
อืมโอ้
แล้วก็ปั้นข้าวเหนียวนี่ก็ได้นี่
โอ้ กินบ่เลือกเนาะปลาอยู่โคกหนองนาเนาะ
โอ้ยแบบหลายหลาย
มันหลายแห้งเนาะ โอ
อุดมสมบูรณ์ต่อ
้ ปลาโถพุ่นน่ะ โอ้ตัวนี้มีไข่พร้อมบ่เนี่ย แม่นบ่
ปุ่งปุ่งปุ่ง
อืม โอ้กุ้งมันเนาะ อืม
ท้องมันเลย
โอ
ของแซ่บมันเลย
้ ของแซ่บมันเนาะ อืม เฮ็ดเป็นเนาะบ่าวนิพนธ์นี่เนาะ คือเฮ็ดเป็นแต่กี้อยู่ร้านอาหารมาบ่นี่เนาะ
ไป อยู่อเมริกากับแคนาดา
อืม
เป็นเชฟอยู่หันตอนตะกี้
โอ้เป็นเชฟอยู่พุ่น
แอน
อ๋อโถ โอ
ตอนนี้ก็ได้มาเที่ยวเมืองลาวก็เลยพ้อเมีย
้ อื
ก็เลยเศร้าไปอเมริกาแคนาดา
ม ห่วย โอ
เพราะว่าอเมริกาได้น้อยโพด
้ แม่นบ่
ได้เงินเดือนเทื่อละสองสามพันหนึ่งเนาะ
เอ้า
อยู่ลาวได้เทื่อละล้านสองล้านพุ่นเนาะ
โอ้
ก็เลยเลือกว่าอยู่ลาวดีกว่า
โอ้ เรื่องของเรื่อง
แม่น
โอ้ ไป อยู่หลายปีแท้บ่อยู่อเมริกา
โอ้ย อายุบ่โดนเพิ่นได้ให้เงินเดือนน้อยครับ
บ่
เพิ่นได้สองสามพันหนึ่งสองพันหนึ่งเนี่ย
อืมก็เลยตัดสินใจมาดีกว่า
มาดีกว่า
โอ
ไปลาวก็ได้เป็นล้านนะนะก็เลยโอ้
้ อ
เอาเป็นล้านดีกว่านะ
ืม
<laughs>
โอ้เป็นสันเนาะ
สั่นเด้
โอ้ เป็นเชฟญี่ปุ่นก็เลยได้นำความรู้ทางเชฟญี่ปุ่นเนาะมา
แม่น
ใช้ประโยชน์ในครอบครัวเนาะ
นี่ล่ะไปสามปีก็ได้วิธีการซอยป่านี่แหละ
โอ้สามปีนั่น
<laughs>
พวก
เออ
พวกอันเครื่องปรุงพวกน้ำจิ้มพวกอหย่างเดียว
ยังยังบ่หอดยังบ่หอดต้องอยู่ต่อกัน
แม่นบ่
ต้องอยู่ต่อ
โอ้
ได้แล้ววิธีการซอยปลามากเลย
สามสามปีนี่ได้ซอยอย่างเดียวอะเถอะอยู่พุ่นโอ้
แม่นแม่น ที่ได้สูตรมาหลายปีเพื่อนก็เลยโอ้เอาแต่วิธีการซอยแล้วมา
อืม โอ้ โอ้เว้านัวหัวม่วนยามแลงครับพี่น้องครับ เอาละครับผมคลิปนี้ขอจบไว้สักก่อนเด้อพี่น้องเด้อ พบกันคลิปใหม่มื้อหน้าในเวลาเดียวกันนี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ